อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องเบิ้ลรอบตัดนะครับน้องๆเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปลงเพจด้วย แล้วดูว่ากูสุดไม่สุดนะมึงดูเลย กูไม่ลำ อันนี้ไม่มีอะไรนะ นี่นะอันนี้กุญแจนะไม่มีอะไรนะข้างล่างไม่มีเหี้ยอะไรนะดูนะดูมือดูอะไรผมเลยนะ ไอ้เหี้ยรูน้ำมันเครื่องอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เดี๋ยวมึงจะดูว่ากูสุดไม่สุด เหี้ย นี่นะกูถอดน็อตมาแล้วนะนี่กูถอดน็อตออกมาแล้วนะ อ่ะอย่ากูหกลงพื้นเลย เพราะมันเต็มถ้วยแล้ว อ่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอ นี่นะน้ำมัน นี่นะน้ำมันนะอย่าเทไปก่อนนะนี่นะน้ำมันเครื่องนะ ไอ้เหี้ยอยากเจอคนสุดใช่ไหม เดี๋ยวรอให้มันแห้งไปเลยเดี๋ยวรอให้มันแห้งไปเลย ให้แดกน้ำมันเครื่อง อ่ะกูแดกน้ำมันเครื่องคนดู10,000เปล่าวะเปล่าวะ เดี๋ยวดูนะเอาให้มันแห้งไปเลย สตาร์ทก่อนเลยปะ ไล่ลมก่อนปะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอมันแห้ง ไอ้เหี้ยเอ้ย กูสุดอะกูบอกได้เลย ไม่มีใครสุดเท่ากูแล้ว นี่นะน้ำมันยังหยดอยู่นะเห็นปะ นี่นะเมื่อกี้ผมเทไปแล้วนะ นี่นะผมเทไปแล้วนะน้องๆนี่เห็นปะ เฮ้ยเหี้ยแหวน ชิบหายแล้ว แหวน ฮะ แหวน แหวนไปไหนวะ แหวน แหวนร่วง ใครไม่ดูก็เสียใจลุยเลยครับเอาไปเลยครับรอให้มันแห้งก่อน รอให้มันแห้งก่อน รอให้น้ำมันเครื่องแห้งก่อนแล้วกูจะไม่ใส่เลย มันลำได้ไงมึงถ้ามันน้ำมันเครื่องไม่แห้งมันลูกมันจะติดได้ไงอะไม่ต้องรอเอาเลยครับ เอาเลยป่ะ แล้วแต่มึงเลยนี่เป็นไงแม่เฟิร์นบอกแล้วแต่มึงเลยนี่ คนนี้นะ จะซ่อมรถให้กูอีกแล้วซื้อมาให้กูแล้วก็ต้องซ่อมให้กูนี่ แป๊บหนึ่งกูลำหน่อยมึงว่ากูลำใช่ไหม คนนี้นะจะซื้อให้กูแล้วก็ซ่อมให้กูนี่ดิเฟซถ้าใครคิดจะสนใจทักแม่เฟิร์นไปเลยกูไม่กลัว TikTok บินอยู่แล้วนี่แม่เฟิร์น แคปทักไปหาเลยว่ามาจากวันว่างๆคลิปนี้ไปเลยแท็กไปเลย พร้อมนะเดี๋ยวตัดรถละ 5,000 คนดูไม่พูดเยอะเจ็บคอว่ะสปอน NB ต้องเข้ากู จบ ตาร์ทเลยนะเอาตาร์ทเลยนะครับน้องๆสุดไม่สุดอย่าดูนะ พร้อมยัง ขอไหว้ละขอกดหัวใจล้านหนึ่งได้ไหม ขอกดหัวใจล้านหนึ่งขอล้ำหน่อยขอช่วยกดเร็วๆทักไปเพื่อเอาเขามึงอยากได้เงินใช้ไหมเหรอแกแจกเงินอยู่แล้วแม่เฟิร์นอะ ไหว้ละกดหัวใจล้านหนึ่งมาคนดู 5,200 ขอกดหัวใจล้านหนึ่งได้ไหม ไม่ล้ำไม่ล้ำรอบนี้ถ้าถึงล้านจริงผมเบิ้ลเลย ผมอยากได้หัวใจสุดกว่าคนอื่นอะ มึงรีบกดไปเร็วอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทไปรอก่อนแล้วพอถ้าหัวใจล้านหนึ่งเดี๋ยวผมเบิ้ลเลยโอเค น้ำมันยังมีค้างอยู่เลย น้ำมันเครื่องยังมีค้างอยู่นะครับน้องๆ เอาอย่าเดี๋ยวกูสุดเดี๋ยวมึงดูไอ้เหี้ยมึงเจอคนจริง อ่ะ 700,000 แล้วมา รถมือหนึ่งนะ ใครชอบผมใครไม่ชอบผมก็ออกไป อ่ะ 800,000 แล้วมาเหลืออีก 200,000 ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ ได้ยินเสียงเครื่องปะได้ยินเสียงเครื่องปะผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยดิเวลาขับรถอ่ะ เอาโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวต้องเล่นท่าหน่อย ถึงยังถึงยัง ถึงยัง แต่ ถึงยังถึงยัง ครบล้านยังครบล้านยัง ครบล้านยัง ครบยังวะ ทำไมไม่เห็นวะ ครบล้านยัง อ่ะ 6,000 เดี๋ยวแคปกัน ไอ้สัตว์ ส่งหลักฐานหน่อยว่าวันนี้กูทำงานแล้วอ้าวลุย ดูกันนะครับน้องๆวันนี้ผมถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วรอบตัด ขอบคุณแม่เฟิร์นและขอบคุณ NB ด้วย อย่าดูพังหรือไม่พังอย่าดู เดี๋ยวควันมันจะออก ท่อก่อนกลิ่นควันออกมาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ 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 เรียบร้อยใช่ไหม เสียงสวรรค์ใช่ไหม เฮ้ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยเรียบร้อยใช่ไหมเสียงอย่างนี้ เรียบร้อยใช่ไหม ใช่ไหม เร็วเกินใช่ เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ เฮ้ยก็ติดอยู่นี่ อ่ะต่อเมื่อกี้มันอยู่ดีเดียวดับได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
การดัง
ฮะ
การดัง
การไปแล้วเหรอ การดังแล้วไปต่อ ไม่พูด เอาไปได้ต่อนะรถยังไปได้ต่อ โอ้ยคนดูเยอะเนี่ย ยังไม่พังยังไม่พัง ยังไม่พัง ไอ้เหี้ยมันทนจังวะ อันนี้มันคืออะไรไม่ทำไมไม่ติดวะ
ติดแล้ว
อ๋อนี่คืออาการอะไรวะ
การล็อก
การล็อกแล้ว
ลูกติด
เรียบร้อย NB กูเล่นกูอีกแล้วไอ้สัส หวานเจี๊ยบ ของจริงไหม ผมไม่น้ำลายผมไม่น้ำลายนะครับของจริงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะ อย่าไปดูเลยว่าเต็มระบบผมจะไปทำกับใครนะเดี๋ยวผมไปทำกับตั้มบางพี Let's go เอาอีกไหม